วิกฤต ภัยคุกคามทางเศรษฐกิจและสังคมกลายเป็นแรงผลักดันให้ทั่วโลกเข้าสู่ทศวรรษแห่งการฟื้นฟูเพื่อสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจสังคมของประเทศและด้วยเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาระบบ AI กำลังเข้ามาแทนที่แรงงานมนุษย์ด้วยความรู้ทักษะความสามารถที่ไม่ด้อยไปกว่ากันเทคโนโลยีหุ่นยนต์จึงเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องตระหนักรู้และต้องปรับตัว สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชนเป็นหน่วยงานที่ให้การรับรองคนด้วยคุณวุฒิวิชาชีพเป็นกลไกขับเคลื่อนเพื่อเปิดโอกาสให้กำลังแรงงานได้เข้าถึงการพัฒนาความรู้ทักษะความสามารถในการประกอบอาชีพด้วยการวัดระดับจากมาตรฐานอาชีพที่ถูกกำหนดโดยผู้เชี่ยวชาญเจ้าของอาชีพครอบคลุมทั้งธุรกิจบริการการท่องเที่ยวอุตสาหกรรมการผลิตและการเกษตรสมัยใหม่นำไปสู่การรับรองด้วยประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งมีศักดิ์และสิทธิ์เทียบเท่าคุณวุฒิทางการศึกษามาตรฐานอาชีพเป็นเกณฑ์บ่งชี้สมรรถนะที่ถูกนำไปใช้เป็นเครื่องมือในการวัดระดับความรู้ความสามารถกำลังแรงงานให้ตรงกับสภาพการทำงานในแต่ละอาชีพอย่างแท้จริงผ่านกลไกการทดสอบหรือประเมินสมรรถนะที่แตกต่างกันไปตามแต่ละสาขาอาชีพและเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากล ISO IEC 17024 นำไปสู่การให้ประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพเพื่อทำให้กำลังแรงงานมีคุณวุฒิที่เหมาะสมกับระดับความสามารถในการทำงานเป็นกำลังแรงงานคุณภาพทักษะสูงและเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานทั่วโลก สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพมีกลไกสำคัญในการเทียบเคียงระดับคุณวุฒิวิชาชีพกับคุณวุฒิการศึกษาภายใต้กรอบคุณวุฒิแห่งชาติซึ่งนำไปใช้สนับสนุนการสร้างเส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพทั้งปรับฐานเงินเดือนหรือเลื่อนตำแหน่งและโอกาสในการสร้างรายได้กำลังแรงงานสามารถนำคุณวุฒิวิชาชีพที่ได้รับจากการสั่งสมประสบการณ์ไปพัฒนาตัวเองในด้านต่างๆเชื่อมโยงเข้าสู่โลกการศึกษาที่สมศักดิ์ศรีกับความรู้ความสามารถเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้โลกการทำงานและโลกการศึกษากลายเป็นโลกเดียวกันเพราะประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะทำให้ผู้ที่มีความต้องการประกอบอาชีพสามารถเข้าสู่ตลาดแรงงานได้อย่างรวดเร็วขึ้นเป็นทางลัดสู่เส้นทางอาชีพและเมื่อมีความพร้อมจึงมาขอรับคุณวุฒิวิชาชีพในแต่ละสาขาอาชีพหน่วยงานสถานประกอบการต่างๆสามารถนำมาตรฐานอาชีพไปพัฒนาเป็นหลักสูตรการฝึกอบรมและการเรียนการสอนให้ตรงตามกรอบสมรรถนะส่งผลให้ฝ่ายที่ทำหน้าที่พัฒนากำลังแรงงานมีกรอบพัฒนาคนที่ชัดเจนตรงตามความต้องการของสถานประกอบการและตลาดแรงงาน สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพดำเนินการตอบโจทย์นโยบายลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนำเทคโนโลยีและการสื่อสารสมัยใหม่มาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เรียกว่าระบบ e-training ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกระบวนการในการยกระดับพัฒนาสร้างการเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน คุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรือว่าคุณจะประกอบอาชีพอะไร ก็สามารถเข้าถึงแหล่งเรียนรู้พัฒนาความสามารถในการทำงานได้ด้วยตนเองตลอดเวลา อีกทั้งยังได้มีการพัฒนา e-workforce Ecosystem Platform เพื่อใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลด้านกำลังคน และให้บริการสั่งสมประสบการณ์จากการศึกษา การฝึกอบรม และการทำงาน หรือการประกอบอาชีพในรูปแบบของ e-portfolio แก่กำลังแรงงานทุกคน อันเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตของประเทศไทย โดยจะเป็นฐานข้อมูลขนาดใหญ่ด้านแรงงาน รวมอยู่บนโครงสร้างเดียวกัน รองรับการเพิ่มทักษะ การมีงานทำ การศึกษา การฝึกอบรม และเป็นนกลไกในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง สู่การเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ Lifelong Learning ความรู้ ทักษะ ความสามารถของกำลังแรงงานไทยที่มีศักยภาพ จะยิ่งเป็นการเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจ เพื่อสังคมที่มั่นคง ขีดความสามารถที่แข็งแรงพอ ก็จะสามารถปกป้อง และพร้อมเผชิญต่อภัยคุกคาม ทั้งภายในและภายนอกที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดหมาย สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพจึงขอเชิญชวนทุกท่านให้มาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ในสังคม ให้เห็นคุณค่าของประสบการณ์ และทักษะการทำงาน ด้วยการเข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานอาชีพ และรับประกาศนียบัตรคุณวุฒิวิชาชีพกับพวกเรา สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ที่นี่มืออาชีพ